ที่บ้านของเราพร้อมกับสายฝน <laughs> บีมเธอพลาดแล้วล่ะ
เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำ Star Party ไม่ได้หรอกน่าจะโดนเพราะว่า <laughs> เรื่องอื่น
ฉันจะเรียกเด็กเอ็นมา เธอมาไม่ทันหรอกบีม <laughs> ไหนบอกพ่อสิลูกบอกพ่อคิดถึงก่อน คิดถึงครับบอกพ่อ
คิดถึงครับ
ยกมือไหว้ทำไม
โอ้ย
คิดถึงพ่อไหมลูก
น้องพีคิดถึงพ่อครับบอกกัน
คิดถึง
คิดถึงพ่อไหม
คิดถึง
คิดถึงครับสิลูก
อัญญาคิดถึงพ่อไหมลูก
อัญญาคิดถึงก่อน
คิดถึง
อัญญาคิดถึงพ่อไหม
คิดถึงพูดสิเลยคิดถึง
โถเอ้ยเราเนี่ยมัวแต่ดู
แล้วไอวาล่ะไอวาคิดถึงพ่อไหม
ไม่เขาดูไงเขาจะไม่ฟัง
ไอ้วาบอกคิดถึงก่อน
ลาพ่อไหมคะ
นะ
อย่า
ไหนรักพ่อไหม
ลาพ่อไหมคะ ลาพ่อไหมคะ
ต้อง stop ถึงเขาถึงจะฟัง
FC ปุ๊บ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 ถูกใจขอบคุณค่ะ อันไหนพูดอันไหนบอกรักกันเหรอ
มันยืนเจ็บใช่ไหม
อย่าบอกคำว่ารักอะไรวะเพลงของบีมอ่ะ อ้าวฝนตกบ้างแล้วเธอ
ตกนานแล้วจ้ะ
เฮ้ย ไอตรงนี้มันแป๊บๆอีกไหมสายไฟอ่ะ
ยังเพราะลมมันไม่แรงอะ So lovely family
คนบอกว่าปุ๊กเบาๆหนูอยากดูการ์ตูน
ฉันไม่ดู พอพ่อไปหาดใหญ่ใช่แล้วค่ะ
หนูไปกินแหนนไหมล่ะ
พ่อจะมาข้างรักแข่งกับพี่พีไม่ได้นะ
อะไรอ่ะไม่อยากเอา
พ่อไปทำงานและพี่ชายจะนอนกับใครคะ
อะไรคืออะไร
นอนกับป้านุชค่ะนอนกับป้านุช นอนกับป้านุชฮะ
เดี๋ยวเราจะเปิดโถงให้มานอนด้วยกัน
นอนอยู่ข้างล่าง
เปิดห้องโถง
นอนทุกคนไปเลย
ป้านุชฮะ
ไม่กินแหนนๆไหมเราอ่ะตัวเล็ก
เออกินเน้นๆนี่
เด็กๆหายไม่ว่าสิมามีก็เริ่มเป็นแล้วฉันงงมากเลย มามีก็เสียงแบบแหบแห้ง
เอาไหมพี่นุ้ยทำให้เดี๋ยวพี่นุ้ยทำให้นี่พี่นุ้ยทำให้
อายาอาวาอันนี้ไหม
ดูเขาเดินดูเขาเดิน
พี่ฟ้าไป
นี่ดูชุดวันนี้
นี่ครับ
เขาบอกไลฟ์ทาง TikTok บ้างมีของให้เปย์เยอะกว่าครับอ๋อ
ไม่มีคนเก็บแบบนี้เลย
มันเยอะอ่ะ TikTok อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะเก็บในกล่องเลย
มีเด็กอะไรกับบางทีก็อะไรไม่รู้ เนาะทำไม TikTok เยอะสิเธออ่ะ
ต่อ
ไม่แต่พูดในนี้อยู่แล้วได้อยู่แล้วล่ะ
เออมันเล่นยากอะ
บีมกวี do you miss your baby
เอซ่า
<laughs> เอลิซา ต้องการกำลังใจเร็วๆเธอสามีเธอต้องการกำลังใจมากด้วยเร็วๆเขาจะขาดใจแล้วเธอพูดคำว่าคิดถึงแค่นี้มันไม่ยากหรอก
มากพี่พีบอกมาก
เร็วคิดถึง ไม่ต้องทำก็ได้อาทำอย่างนี้ mini heart เออ
ไม่ต้อง
mini heart อะ mini heart
ไม่ต้องบอกก็รู้พี่บีไม่ต้องบอกหรอก
อ่ะ mini heart เขาก็อยากพูดแม่คนเราบางทีก็ต้องแบบบอกความรู้สึกเข้าใจป่ะ
เราไม่ต้องบอกให้คนอื่นรู้หรอก
มันไม่จำเป็นว่าแบบว่ามันต้องเฮ้ยมันต้อง
ฉันชอบจังเลยจอมมารขาวดำอยู่นี่
ทำ mini heart นิดนึงก็ได้เร็วๆ
ไอวาไอวาทำ mini heart ให้พ่อสิ mini heart ทำไง
เร็วๆเธอ
ไอวา
มันก็ต้องมีบ้างนะสวีทบิดวิวกันเร็วๆทำไอ้นี่ mini heart ให้หน่อยนึงเธอไม่ต้องหลอกมานะไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยอะไรแต่ไม่ได้เลี้ยงลูกเลย
ปล่อยพี่ป้ามันบ้า
ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
เดี๋ยวไม่ช่วยแชร์เอง
อ๋อได้ค่ะได้
3 ปีแบบนี้บอกมาเลยจะไม่ช่วยแชร์ใน3 ปี
ไม่เธอทำอย่างเงี้ยบีมก็แบบ
เราไม่จับเอา
ไอ้นี่ละ
เขาไม่ได้อยากได้หรอกจะมากลัวประสาทฉันเฉย
เราไม่ คะ ไม่จับตัวนี้ได้
จริงๆ
ๆอ่ะ
จริงๆเธอโอ้โห speak English ฉันน่ะ snake snake fish fish นะ
อุ้ยนมมาแล้วเดี๋ยวนี้มาแล้วค่ะ
ใช่มันมีเขิน
ไป
พี่คะดูดิ
นางอะเขินแต่นางก็อยากได้นะความแบบ
ไอ้น้องกดเราอยากไปไหนก็ต้องเปียกเลย
<laughs> เขาว่าอยากได้ความแบบว่าโรแมนติก
ไป
มันมีคะกดตรงตอนนี้อยู่เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่า
ใช
เขินอะ
่
อุ๊ย
อุ้ย
เขินนางก็เขินอ่า
อุ้ย
นี่
บอกแล้วให้เอาพี่บีมขึ้นมา
ไอวากินเน้นไหมคะ
พี่โป๊บอกแล้วให้พี่บีมขึ้นมาไลฟ์ด้วยเลย
ฮะ
เจ้า
ต้องทำยังไงอะ
เจ้า
อุ้ยฟ้าแลบ
เจ้า
โอ้ย
เออของตก
ไหนวะพี่บีม
ไปเออใช่ไปกินนมกัน
เจอที่งานโอ้คนไปเยอะกันไหมวันนี้ทุกคนมีใครไปไหม
ปกติมันจะมีแบบว่า มีอะไรไม่ใช่
อ้าว
ปกติมันจะขึ้นนี่
ขึ้นมา
ไม่ปกติมันจะขึ้นแบบว่าให้เราแบบ
ชุดสาวๆใช่ชุดสาวน่ารักมากๆมามีเขินใช่นางเขิน
ร่วมกับคนอื่น พี่มันมีเขาไม่ค่อยชอบพูดออกสาธารณะ
โอ้ยนางเขินนะแต่นางอยากได้ ความโรแมนติกนะแต่ก็เขินเขินนะเป็นผู้หญิงแบบละเขาเรียกอะไรอะ ห่วงเนื้อห่วงตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันไม่ใช่แบบฉันถ้าฉันก็แบบจะจู่โจมเลยจ้ะ
เธอมันมาเจอกันเด้อ
<laughs> ฉันจะจู่โจมเลยค่ะ เขาพูดแต่หน้าบางทีเออเนาะถ่ายให้อายอ้าวเด็กๆเขาไม่อยู่แล้วเธอจบแล้วจ้ะ
นี่ดูได้ไหม
อ๋อไม่ได้แล้วค่ะลูก เพราะว่าเดี๋ยวฟ้ามันจะถล่มลูก
เอารถไทยไปแล้วไปได้ไปขี่รถ
อ้าวหนูหยิบได้สิลูกคะว่าไง อยาก
แป๊บนึงนะคะ
ได้ให้
อ่ะฟังพี่เอ็มพูดเลย
จ้าจ้า
ก็คือค่ะแต่ไม่ต้องกระโดดไปถึงตรงพี่แต่เพราะว่าขาแล้วพี่เจ็บ
แล้วป้าเอ็มบอกว่ารำคาญเสียงมึงมาก
ทำไมอ่ะ
เธออย่าเพิ่งติ
เขาพี่เอ็มบอกว่าให้บอกป้าปุ๊กว่าฉันดูไลฟ์อยู่นะแต่ฉันรำคาญเสียงเธอมากเลย
เดี๋ยวพูดว่าคิดถึงนี่เขา
โอ๊ย
ทั้งบีมทั้งออยป้าเอ็มกำลังลุ้นอยู่นะเร็ว
โอ๊ยไม่เอา
เดี๋ยวบีมบอกว่าถ้าพูดเดี๋ยวได้500
โอ๊ยไม่พูด
จับได้แล้วพี่
เงินไม่เยอะเลยไม่เยอะพอ
อ้าวเงินจะไม่พอเงินไม่จะพอ
ครับ
เราจับได้
อย่าพูดเดี๋ยวป้าปุ๊กได้
เร็วเธอพูดคำว่าคิดถึงก่อนเร็ว
ไม่เอาไม่พูด
นี่โอ้โหนี่เมื่อกี้เขาบอกมาเลยนะว่า500 500เดี๋ยว ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย mini heart นี่ ผัวเธอไปทำงานนะสามีเอาสามีขอโทษค่ะ sorry สามีเธอไปต้องไปทำงานนะดูสิ เหนื่อยก็เหนื่อยนะต้องนั่งเครื่องบิน
ทำงานนะสบายกว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกอีก
อุ๊ย เดี๋ยวมันลื่นแล้วหลุมหัวแตก
น้องพีครับ โอ๊ยพูดพันแล้วเพิ่มพันหมื่นหนึ่งสิ
ฮะเอาไปเอ็มอะไรไปเอ็มไปเอ็มให้อีก10,000เธอเร็วๆแล้วแดนอะแดนให้เท่าไหร่ แดนให้เท่าไหร่แดนให้เท่าไหร่
เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ โอ๊ยไปขายหน้าอยู่นั่นน่ะ
ก็เขาบอก
นี่เดี๋ยวฉันจะนั่งเล่าเรื่องผัวให้ฟังเลย พี่ น้องพีคิดถึงป้าเอ็มมั้ย
แล้วพี่กินแอปเปิ้ล วันนี้คือแล้วพี่กินแอปเปิ้ล
โอ
ไปหมดแล้วยังลูก
้ thank you
แล้วพี่กินแอปเปิ้ล
อ่ะ
มันนี้ช่วยหน่อย ไม่ใช่หันไป ยอยช่วยหน่อยค่ะจะ500ละ
500หารกัน
500เอาแล้วเหรอ
เอา
ไม่เพิ่มเป็น1,000ได้ไหมพี่บีม
อ้าวน้องพี
ไม่พี่นุชบอกว่า
ป้าเอ็มบอกว่า
เธอก็ไปขอเพิ่มราคาสิ
ไปคุยกับป้าเอ็ม
ค่าโตวันนี้
ไปคุยกับป้าเอ็มเร็วๆ
เอามาให้หมด มีของเล่นเยอะเลย
โอ้ย
แล้วจะให้ใครอ่ะป้าเอ็มน้องพี
โถเขาอยากได้มากเลย
เอาไหมค่าโตวันนี้โอนมาแล้วเดี๋ยวพูด
เออ อ่ะยังไง ยังไงล่ะ
พี่ออยบอกว่าทำไมค่าตัวพวกเธอมัน 500
โอ้มีแต่คนลุ้นว่าเธอ เขาว่าคิดถึงโอ้ ฉันรู้แล้วน้องพีมันได้มาจากใคร ดอกพิกุลร่วงจากปากเนี่ยแล้วเฉพาะตอนเด็กนะก็ตอนเด็กไง
พี่อะนะ
นานกว่าจะพูดมาแต่ละคำออกมาแต่ละคำ
เออ
เอาป้าเอ็มบอกว่า1,000พี่ออยคะห่างกันเยอะขึ้นแล้วนะ
ได้เยอะแล้วนะได้ค่าน้ำมันก็ไปกลับหลายรอบแล้ว
เราอะเราอย่าใจบางกับเงินแค่นี้สิ
อ๋อเหรอ
หรือพี่ออยจะให้มากกว่าหนูจะเลิกต่อแย่ไป
มันต้อง
ส่งมาที่นี่
ตายแล้ว
มนุษย์
นี่เห็นไหมเขาบอกเลยเห็นไหมหมามีเอาเลยตั้ง500นะ
โอ้โห
ไม่
ปัง500
พี่ออยให้มากกว่านี่คือจบเลยนะ
บอกตั้ง500นะเนี่ยแล้วเนี่ยอยากจะทำใส่เสื้อคู่กันนะวันนี้ก็ใส่เสื้อคู่กันนะเออ
มันเป็นแค่เปลือกเข้าใจไหม
บอกป้าเอ็มว่าเดี๋ยวพี่ออยให้พวกหนูมากกว่าแล้วพี่ออยไม่พูดอย่างนี้ทำไงป้าเอ็มบอกอ้าวนี่มันขี้โกงกันนี่หว่า
อะไร
มันมีทำท่ารักก็พอเห็นไหมเขาบอกทำท่ารักก็พอ
ไม่ต้องหรอก
หน้านิดเดียวเองอ่ะมีแล้ว
ไม่เอา
อันนี้เขาบอกยาไปเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่พูดไม่ต้องจบไลฟ์ หาโทรศัพท์เธอด้วย
แล้วแต่
บอกว่าถ้าไม่พูดก็ไม่ต้องจบไลฟ์เลยใช่ไหม หรือจะเอาของหลานๆดีอะโอ้กวี
เขาจะดูลูกเขาไม่มาดูฉันของฉันอยู่นั่นแหละ
บีมเขาคิดถึงมากเขาบอกว่า
โอ้ย
ช่วยถ่ายรูปเมียเขาบอกว่าแบบใจจะขาดตอนเนี้ยนอนไม่หลับ
บีมพูดหรือไปป้าพูด
โอ้โหบีมสิเธอต้องรู้ว่าสามีเธอแบบรักมาก
โหรักมากเลย
นี่อันนี้เห็นไหม พอเราทำเสร็จเราก็จะล้างนะคะ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวสกปรกแน่
จะให้ไปดูที่น้องพี500นี่คือตังค์นะคะหมามี ให้ไปทำงานใช่ไหม ใช่ไหมเห็นไหม
อันนี้นี่ลูกฉันอื้อเสร็จแล้วไปล้างก้นเลยไปพูดมาก
มนุษย์ใครวะ
ไม่ว่าง ไม่อยากพิษ
มือจับพิษ
มีคนไปยังเดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้โหแล้วแบบวันนี้พิธีแบบว่าตรดนานมาก
แล้วเธอจะเอาเรื่องอย่างนี้มาเล่าในไลฟ์ทำไม
พ่อพ่อทางนี้ขอ20คิดถึงพ่อพ่อ20นะโอนให้ของบัญชีด้วย โอ้20ก็พูดกันแล้วว่ะ เอ็นดูหมามี เหมือนพิธีในร่างมีเลยว้ายใช่ เห็นไหมหมามีเขินนะ
เธอไม่ได้อยู่กับสามีฉันทุกวัน เธอก็พูดอะไรเธอก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ
หมามีคะเครื่องดูดขี้มูกแรงไหมคะขี้มูก ดูดน้ำมูก แรงไหม
มันไม่ได้แรงแบบรู้สึกเหมือนมีใครมาลากไส้นะ
อ๋อราคาเขาบอกราคาแรงไหม
อ๋อน่าจะพันนิดๆอ่ะ เพราะปกติแบบ ราคามันก็อย่างนี้อยู่แล้วนะใน Shopee อ่ะ
เอาเหรอ ป้าปุ๊กเชียร์เก่งใช่ฉันเชียร์ไม่ได้หรอกคนเนี้ยใครเชียร์ได้ก็เก่งอ่ะ นางแบบว่าอ่ะ มาดูลูกสาวเธอดีกว่ากวีเอ้ย ฉันก็ไม่อยากกระท้อแต่นี่เห็นไหมขนาดลูกบอกไม่ไหวค่ะ จ้าเอ๋ เอ๊ะไอวา อะจ้าเอ๋ ไอวาใช่ไหมคะ นางก็เป็นคนอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรนะเขินเป็นคนขี้เขินแต่อยากได้ความโรแมนติกนะแต่เขิน ใช่ อืม อืม อ่ะคนนี้กินดีๆสิเราอ่ะ
กินดีๆ
กินดีๆกินดีๆ ใช่ นางเขิน ฉันจะบอกทุกทีแหละไปแล้วแหมหัดจุ๊บๆกันบ้างเนอะ ใช่ แย่สนุก หนูพูดดีกว่ามะคิดถึงบอกสิ คิดถึงค่ะ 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 เหมือนเขี้ยว อ๋อเหรอให้เรียกเหมือนแก้มบุ๋มเหรอ พี่พีนอย่างเงี้ยนะเออเนอะ เออแค่นั้นก็ได้เนอะใช่ไหม ทำไมลูก คนสวยค่ะเออ ยังไม่ต้องจับสิ ไอคนนี้มันสวยจริงๆเลย ไอ้ว่า ไหนไปดูสิ ไปดูสิไปดูสิใครอยู่ตรงไหนกันบ้างวะเนี่ย ไหนใครอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ไหนครับสิ
ฝนตกนะแม่ฝนตก
ป้าเอ็มไม่ตกหรือเราตก เดี๋ยวดูนี้เดี๋ยวตก
ตาไม่ใจบ้างเลย
ตามไป
พี่ทีไปไหนลูกพี่ทีไปไหนคะ
พี่ทีห้องน้ำ
พี่ทีไป
พี่อึ
แล้วไม่อยากแกะไปชิมเลย
แล้วแต่หนู
เดี๋ยวป้าเอ็มพาไปคุยกับอาแดนนะว่าหนูจะคุยเรื่องอะไรกับอาแดน
เออนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเรามาส่งกัน
อะไร
ป้าเอ็มเขาถามว่าหนูจะคุยอะไรกับอาแดน
เราไม่ได้เจอแดนเลย
อ๋อแล้วพี่แค่อยากไม่ได้เจออาแดน
คิดถึงอาแดนไหมลูกคิดถึงไหม
ก็เดี๋ยวรอบหน้า
ไม่เจอแดนบ้านเลย
อ๋อ
ทีก็ตามมาได้ไหมเดี๋ยวป้าเอ็มซื้อตั๋วเครื่องบินให้บินตามมาเลยโอเคไหม
เขาบอกคิดถึงอาแดนมากเลย
จะร้องเพลงหรือเปล่าล่ะ
ก็วันนั้นเขาอยู่ดีเขาก็พูดว่าน้องพี่เหมือนไม่เจออาแดนนานแล้ว
ไหนใครอ่ะ มาแล้ว ไหนครับพี่ที
แหมดีจะใส่กางเกงเสร็จก่อน
อ่ะเธอ
บ้านนี่ก็เหิน
ฉันรู้แล้ว
เดินทั่วบ้านเลย
ไปเลยบอกว่าคิดถึง
โอ๊ยรำคาญ
ร้อนนอน
ป้าเอ็มป้าเอ็ม
อ่ะพี่ทีมาแล้วนี่
ฉันต้องมานี่เลย
สวัสดีครับป้าแดนด้วยนะลูก
อาแดน
ยัง
แล้วไงป้าเอ็มก็ต้องไปบุกทะลวงห้องเขา
เขาก็เลยบอกว่าพอพ่อขึ้นแล้วก็จะพาไปหาแดน
อาแดนสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังไงยกมือด้วย เออโอเคพี่ทีอ่ะ
อาแดนคือเพื่อนพ่อเหรอ
เอ้า
อาแดนคือเพื่อนพ่อเหรอ
ชื่อถามอะไรวะ
อุ้ย
ได้ไหม
ได้ปะ
ได้ไหมลูก
ได้ปะ
เอาแล้ว
เราไม่รู้หรือว่าแต่ที่ไม่เคยเจอแต่แล้วอะ
มันไม่ฟังที่อแด